ข้อปฏิบัติภายหลังการถอนฟันคุด ผ่าตัดฟันคุดหรือศัลยกรรม โดยคลินิก Poonnakan ทันตแพทย์ กัดผ้าก๊อซแน่นๆ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ให้ผ้าก๊อซขยับน้อยที่สุด หากมีน้ำลายหรือมีเลือดซึมให้กลืนได้เลย การคายผ้าก๊อซออกควรรอจนครบหนึ่งชั่วโมง หากพบว่ามีเลือดซึมออกจากแผลผ่าตัด ให้นำผ้าชิ้นใหม่วางที่แผล กัดให้แน่นต่ออีกอย่างน้อย สามสิบ นาที ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากการผ่าฟันคุด ห้ามบ้วนน้ำลายหรือห้ามบ้วนน้ำโดยเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้เลือดไหลไม่หยุดได้ หากจำเป็นต้องบ้วนปาก ควรรอจนแน่ใจว่าเลือดหยุดและทำอย่างนุ่มนวล และบ้วนหลังมื้ออาหารด้วยน้ำเกลืออุ่นๆ ไม่บ้วนแรงเพราะอาจทำให้ลิ่มเลือดหลุด ใน หนึ่งถึงสาม วันแรกควรประคบเย็น นำน้ำแข็งห่อด้วยผ้าสะอาด วางบริเวณนอกปากและบริเวณใกล้แผลเป็นระยะระยะ ในวันที่สี่จึงเริ่มประคบร้อน โดยใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นบิดให้หมาดๆ นำมาประคบบริเวณแผล อาการบวมจะลดลงเป็นปกติ ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย อาหารรสเผ็ด งดสูบบุหรี่ หก วันแรกควรรับประทานอาหารอ่อน สัปดาห์ที่สองเปลี่ยนประเภทอาหารได้ตามลำดับ หลังผ่าตัดมีโอกาสบวม ดังนั้น สองคืนแรกควรนอนศีรษะสูง กรณีใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้ ยังไม่ควรใช้ฟันปลอมชิ้นเก่าจนกว่าจะได้รับการปรับ ควรสอบถามจากทันตแพทย์ก่อน เนื่องจากเกรงว่าฟันปลอมที่ยังไม่ปรับแต่งจะไปรบกวนเนื้อเยื่อได้ หากผ่าตัดช่วงค่ำ คืนนั้นไม่ควรแปรงฟันให้แปรงในวันรุ่งขึ้น เมื่อเลือดหยุดให้ทำความสะอาดฟันบริเวณอื่นๆตามปกติ ยกเว้นบริเวณที่ผ่าตัดให้รอจนกว่าเลือดจะหยุดสนิท ตลอดหนึ่งสัปดาห์หลังจากวันที่ผ่าตัด ให้อมน้ำยาบ้วนปากคลอเฮกซิดีน และอย่าลืมรับประทานยาตามทันตแพทย์แนะนำ หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามเกี่ยวกับอาการ สามารถติดต่อเพื่อปรึกษาทันตแพทย์ได้